รวมเก๋ง 5 ประตู ยอดนิยมจะมีรุ่นไหนบ้าง ไปดูกันเลย มาเริ่มที่คันนี้เลยค่ะ Suzuki Swift 1.2 GL CVT ปี 2019 เลขไมล์เพียง 14,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 5,000 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ ต่อมาคันนี้เลย Honda Jazz GK 1.5 RS สีขาวแบบนี้ผ่อนเพียง 5,000 บาทตลอดอายุสัญญา เป็นรุ่น rare item นะคะ หายากแล้วนะคะ และคันนี้ Mazda 2 1.3 Skyactiv High Connect Plus ปี 2022 สีขาวแบบนี้ช่วงล่างดีสปอร์ตผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาคันนี้เลย Honda City Turbo 1.0 SV Hatchback ปี 2022 เลขไมล์เพียง 9,000 ผ่อนเพียง 8,000 เท่านั้น สวยๆ แบบนี้เหมือนป้ายแดงเลยค่ะ ขึ้นชื่อว่า Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดต้องคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2021 คันนี้ผ่อนเพียง 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะและทั้งหมดนี้ออกง่ายได้ทุกอาชีพ เงินเดือน 10,000 นิดๆก็สามารถออกได้และที่สำคัญฟรีดาวน์ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ หากใครสนใจสามารถฝากชื่อฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ 092-447-8888 เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถรักคุณค่ะ